อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด
สนองนี่สวัสดีครับ มาครับพี่จ๋าวันนี้ขอมาพี่ทุกท่านมาอยู่กับทาง Wild Wild Joker นะครับเกมนี้ผม test ไปครั้งแรกผมบอกพี่ทุกท่านเลยว่าอย่าเล่น
ไอ้สัส
เอาไปสามกากตอนนั้นวันนี้เราจะขอหยิบยกเกมนี้มานำเสนอพี่พี่ผมไม่เชื่อว่ามันจะกากเกลืออะไรขนาดนั้นมามาลองดูครับผมว่าวันนี้เกมนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับพี่จ๋าอ่ะผมขอมา bet ที่เก้าสิบแล้วกันนะครับพี่ๆเราจะซื้อ feature กันนะครับวันนี้ ก็ต้องแจ้งกันนะว่าใจก็แอบหวั่นๆนิดๆนะครับเพราะว่าเล่นครั้งแรกนี่คือแบบโอ้โหผมผมโดนทุกรอบเลย ผมโดนทุกรอบเลยกับเกมนี้นะครับผมขอไปที่ซุปเปอร์แม่งอะไรดีกว่ามา โอเคครับพี่ๆครับผมตอนนี้แจ้งกันก่อนนะครับเราจะมีกิจกรรมการแจกรางวัลจะพี่จ๋าช่องสนองนิดสีเขียวนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านไปร่วมกันด้วยนะจ๊ะ อ้าว อะไรวะเนี่ย เนี่ยคือผมไม่เข้าใจว่าตรงเนี้ยเก็บยังไง นะครับอ่ะเก็บได้ว่ะ วันนั้นผมเล่นอ่ะผมไต่คูณสองไม่ได้เลยนะ เออว่ะมันเก็บยังไงผมไม่เข้าใจพี่อ่ะโอเคครับผมนะไต่คูณสองมาครับพี่จ๋า มา เอาวะเผื่อแตกเว้ย แต่ก็ยังงงว่าเก็บวายยังไงเหมือนเดิมนะพี่พี่นะ เฮ้ยผมว่ามันก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมเลย
ไอ้สัส
เออว่ะ อืม งง ตอนนี้ก็ยังงงแยกแบก คือการที่เราจะเก็บยอดเงินได้ต้องให้ยอดเงินอยู่แถวกลางเท่านั้นนะครับพี่ๆนะใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ด้วยว่ะ อะไรวะกูเล่นแล้วไม่เข้าใจเลยว่ะเกมนี้ อ่ะแถวกลางนี้ได้บางทีก็ไม่ได้ วายต้องมาสามตัวถึงเก็บยอดเงินได้ไม่เข้าใจพี่ๆนึงนะ ไม่เกี่ยวอ่ะวายสองตัวยอดเงินก็เก็บได้เนี่ย มันน่าชงนใจตรงนี้พี่ๆ เชื่ออะไรวะ
ไอ้สัส
เกลือจริง รอบสุดท้ายครับผม เกลือจริงอันนี้ยอมรับเลยว่าเป็นเกม พี พี เกมใหม่ที่ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรไม่น่าเล่นพี่ๆนะครับไม่น่าเล่นจริงๆนะไม้ที่สามนะไม้นี้ถ้าไม่แตกผมก็ไม่มาจริงๆในเกมนี้นะครับเสียเวลาอัดชีพหาย
ไอ้สัส
อ่ะครับพี่ๆวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ขอ confirm เลยกันว่า Wild Wild Joker โจ๊กเกอร์หญิงเกมนี้ห้ามเล่น ห้ามเล่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่ๆวันนี้ประมาณนี้กันผมนะมีเกมดีเกมกากเกมอะไรมาแนะนำกันสลับสับเปลี่ยนกันเช่นเคยพี่ๆดีบอกดีกากบอกกากกันนะครับวันนี้ถือว่าเป็นแนวทางว่าเกมนี้ผมขอย้ำสองคลิปและนะครับไม่แตกฟักกัดตาฟื้นรวมกันน่าจะเกือบสิบตาไม่แตกฝักตาแปลว่าไอเนี่ยคือแม่งคือเกลือขนาดแท้วันนี้ไป ก่อน